วันนี้ก็เป็นการแสดง นี่คือพระมหากษัตริย์นะครับ ของไทยรัชกาลที่ 10
เครือข่ายของชาวพะเยาทุกท่านณบริเวณ ซึ่งมีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ประการนะครับก็ถึงวันที่ 20 ก็ ในโอกาสนี้ก็ขอใกล้ชิดในวันนี้ แล้วก็ได้มีการเริ่มแสดงสอนได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 19:30 น.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
เชิญท่านธนพรศรีวิลาตั้งบท 2 1ครับ ครับในช่วงต่อไปนะครับท่านประธานร้อยแล้ว เราก็จะ ได้ไปชม การสอนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป ครับบนฟ้าบนลานพญานาคแล้วนะครับ และพระมหากษัตริย์นะครับ และภาพนี้ครับใต้ร่มพระบารมีสดุดีมหาราชาครับ นี่คือตราพระปรมาภิไธยวปกครับ อารัตน์ดีอ่อนผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ครับและภาพนี้ครับเป็นจะบรรยายนะครับ นี่คือพระมหากษัตริย์นะครับของไทยรัชกาล ชาวพะเยา นี่เป็นภาพของ
ใจนะครับ พร้อมเพรียงกันมาก ปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ ขอบพระคุณพะเยามูลนิธิธรรมทัศน์ชนเผ่าเทศบาลเมืองพะเยา องค์การ
อว สมาคมชาวพะเยา และหอการค้าจังหวัดพะเยาครับ ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง